สวัสดีครับ อยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ Boss CEO นะครับ boss ตัวนี้เวลาของการนะครับ skill มันออกตัวนะครับเรามาดูไลน์กันนะครับ ก็มาดูความสามารถแรกนะครับ เป็นการยกเลิกกับดักแล้วก็เปลี่ยนสภาพของศัตรูนะครับเป็นแผ่นกระดาษนะครับ skill ที่2นะครับเป็น skill buff นะครับ เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ 50% นะครับ เพิ่มแม่นยำ 30 แล้วก็ เพิ่มความเร็วโจมตีนะครับ 300% นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ skill มันก็ออกจะดูดีนะครับ ความสามารถแรกเลยก็เป็นตัวฮีโร่นะครับ แล้วก็เป็นตัวมีมด้วยนะครับ แต่ผมไม่ใช้นะครับ ก็อย่างแรกก็คือตัวนี้มัน skill มันบางทีมันก็ติดดี บางทีก็ไม่ค่อยติดนะครับ ผมไปสัก9ดาวนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็น ตัว เก่านิดหน่อยนะครับ ความเร็วโจมตีมีนะครับ แต่เคลื่อนที่ช้านะครับ เริ่มต้นด้วยบอสก็เคลื่อนที่ช้าทุกตัวนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ความสามารถคร่าวๆมันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไป ลุยกันนะครับว่า ถ้าเอาไป ลุยด่านธรรมดามันจะเป็นยังไงนะครับ skill จะติดดีไหม เอา boss ตัวเดิมก่อนนะครับ ผมชอบฆ่านกนะครับ ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ buff หน้าป้อมนะครับนี่ skill buff หน้าป้อมนะครับ นี่นะครับ นี่ skill โดนนะครับ skill 1โดนนะครับ skill เปลี่ยนร่างนะครับ ถือว่า skill ก็ใช้ได้นะครับ ระยะมันไกลนะครับนี่ครับโดนไกลมาก นี่ครับ ไม่ได้ใกล้ๆนะครับเนี่ย ใช้งานพอได้นะครับ ระยะ map น่าจะระดับเดียวนะครับ ระดับเดียวในเกมนี้นะครับ นี่นะครับ skill ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ย ติด นี่ครับ ก็นี่ครับ ดาบระดับนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่มี damage นะครับ มันเป็นตัวป่วนนะครับ เป็นตัว buff ทีมแล้วก็ตัวค่อนข้างกลัวนะครับ เดี๋ยวจะลองด่านนี้นะครับ ก็อาจจะต้องปล่อยตัวชนออกมานะครับสักตัวนะครับ ขอเป็นอนุบิสนะครับ ตัวชนนะครับ วิ่งไปหน่อยอนุบิสเอ้ย ไปนะครับ ดูนะครับว่าระยะมันจะโดนขนาดไหนนะครับ นี่ครับ อนุบิสตีแรงเลยครับ ระยะก็ถือว่า สมควรนะครับ อนุบิสมาแท้งหน่อย เราจะเสกพวกนี้ให้กลายเป็นแผ่นกระดาษนะครับ ก็ถือว่าติด ค่อนข้างดีนะครับ กลายเป็นกระดาษไปซะ ใช้ได้นะครับ พอใช้งานได้แต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ก็ ทำแค่ hyper 140 ของผมนี่มาใช้ก็ได้นะครับสำหรับใครที่เปิดได้ในช่วงนี้นะครับ ใช้งานได้นะครับเนี่ยแต่ว่าผมมีเปียโนนะครับ ของคนอื่นอาจจะยังไม่ค่อยแม่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ใช้ได้นะครับเดี๋ยว ขอไปดวลใน การตีเพื่อนหน่อยนะครับว่า ขอดูเพื่อนหน่อย ใครที่มันพอจะตีได้ไหม ขอดูเวลต่ำๆหน่อย แค่อยากลองเฉยๆนะครับ นี้ไม่น่าลองได้ น่าจะพอลองได้ เห็นไหม ก็ประมาณระดับนี้นะครับ ขอทีมหนึ่งนะครับ จะลองดูนะครับว่ามันจะ ใช้งานดีขนาดไหนนะครับ ปิดกันก่อนเลย จะทำให้เขากลายเป็นกล่องกระดาษนะครับลำบากอยู่นะครับ ก็ ไม่ได้ จะเอาให้เขากระเด็นออกไป น่าจะหาตี ไอดีป้ายอ่อนๆกว่านี้หน่อยนะครับ ก็ไม่ได้เซตมานะครับ จะเวลต่ำๆนะครับ พอจะเอาไปลองทดสอบนะครับ ป้ายแดงนี่ใครนะ วีนะครับ มีเหยี่ยวหลังแดงนะครับ เหยี่ยวอ่อนด้วย ตีลองกับตัวนี้พอดีนะครับ เหยี่ยวอ่อนๆเบาๆนะครับ นี่นะครับ ใครจะออกมาก่อนนะครับ ออกมาก่อนก็ นี่ นะครับ โดนนะครับ ยังพอติดได้นะครับ ติดนะครับ ขยับไม่ได้ด้วย นี่ ปีกนะครับ ใช้งานได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นลีกสูงๆนะครับ เล่นไม่ได้นะครับ ดูระยะนะครับ น่าจะพอได้นะครับ แต่ว่ามันไม่มี damage นะครับ ก็จะลำบากหน่อย ตัวก็ถือว่าโหดพอใช้ได้นะครับ ถ้ามีตัวชนให้นะครับ มันยืนได้สบายนะครับ ถือว่าเป็นตัวป่วนที่พอใช้งานได้นะครับ เป็นธาตุ แสงที่ เอามาใช้งานพอได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้ทำแม็กนะครับนี่ครับ ผมก็ยังไม่ทำนะครับ เพราะว่าผม เกมมัน max ด้วย นี่นะครับตัวมันออกมา ได้เศษกระดาษเลยนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ใช้งานได้นะครับ skill buff skill อะไรก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ skill แรกนะครับเป็น skill ป่วนใช้งานได้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานได้ skill ค่อนข้างแม่นยำดีนะครับ เพราะว่ามีเกียร์ด้วย แล้วก็การ skill นะครับจะความแม่นจะต่างจากผมนิดหน่อยนะครับ สำหรับ skill buff ก็ถือว่าเป็น skill buff ที่ใช้งานดีนะครับ ดีกว่า boss โดนด้วยนะครับ boss โดนมันไม่ค่อยคอย skill นะครับ คือมัน เหม่อนะครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานพอได้นะครับ สำหรับอันนี้ก็เป็นตัวหนืดนะครับ ออกมาก็ถือว่าพอใช้งานได้นะครับ คร่าวๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวป่วนกลางๆนะครับ ข้อดีก็คือมันป่วนได้ดีนะครับ ข้อเสียคือมันไม่มี damage นะครับ แล้วก็เคลื่อนไหวช้านะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับทำให้ติด meta ด้วย สำหรับใครอยากลองก็ทำประมาณแบบผมนะครับ เอาเป็น hyper 140 นะครับ แล้วก็เอามาใช้งานได้นะครับ ถ้าจะทำแบบต้องผมเหนือจริง ๆ นะครับ หรือว่าชอบ boss เป็นพิเศษนะครับ ก็ทำมาตามนะครับสำหรับวันนี้ก็จะรีวิว boss CEO เพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ